รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครหนอช่วยนำทาง เติมฝันกลายเป็นจริง ความฝันเธอไม่มีขา งั้นตามมาเดี๋ยวฉันพาเธอไป เพราะฉันนั้นคือผู้นำทางที่ดี มีเรื่องราวดีๆ รอให้อิ่มเอมใจ แล้วฉันจะพาเธอไป แล้วฉันจะนำทางเธอไปเอง Good Guide
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเดินทางมาตามหาร้านอาหารญี่ปุ่นที่ลำลูกกา เพราะว่าทีมงานไลน์มาบอกว่าที่นี่มีเชฟคนไทยวัยเก๋าที่บินลัดฟ้าจากต่างแดนมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ย่านนี้ เชฟเรเป็นคนที่ออกเดินทางไปตามหาความท้าทายและความสามารถที่ต่างประเทศ แล้วกลับมาทำธุรกิจพร้อมประสบการณ์ที่แน่นมากพอ ที่จะพาทุกคนไปพูดคุยและรู้จักในวันนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Good Guide รายการที่จะมาแนะนำอาชีพในฝันที่เรานั้นอยากจะทำ จะมากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับที่ลำลูกกานะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ Good Guide จะขอพาทุกคนครับไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพครับที่คนไทยนั้นคลั่งไคล้และชอบเป็นอย่างมาก นั่นก็คืออาหารญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมมีนัดกับเชฟเรนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์จากต่างประเทศให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับเชฟเรนะครับผมที่ร้านอินาริ
อาจารย์ ใช่ครับเชฟซูชิ อันอินาริซูชิครับ
ซูชินะครับผมเชฟเรครับงั้นผมขอถามหนะครับว่าที่มาที่ไปของร้านของเชฟเนี่ยเป็นยังไงมายังไงครับ
ร้านของเราเปิดมา2 ปีครึ่งนะครับที่เชฟอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเพราะว่าอาชีพของเชฟคือทำอาหารญี่ปุ่น
ครับ มาตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมครับ
มาใช่มาเริ่มต้นประมาณ30 ปีได้แล้ว
ประสบการณ์30 กว่าปีเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับก็คือ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ล้างจาน
ครับ
ไต่เต้าขึ้นเรื่อยๆจนถึงหั่นผักหั่นปลาหุงข้าว
ครับ
จนได้รับเขาเรียกว่า เชฟคนญี่ปุ่นอ่ะเขาดูท่าทาง
อืมครับผม และหน่วยก้านดี
<laughs> ดูท่าทางดูว่า คุณน่าจะทำได้นะเขา
ครับ
ก็จะมอบความรู้ให้เราเพิ่มมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เราก็
เริ่มจากตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ทำตรงนั้นให้ดีให้ดีเขา
ครับผม
ก็จะสอนเราเรื่อยๆจนทำอาหารแทนเชฟได้ แต่ว่าเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะครับประมาณ10 ปี
อืมครับผม อืม 10 ปี
ใช่นานกว่าที่เราจะเข้าไปในครัวซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นจะมี2ครัวหลักๆนะครับจะเป็นครัวร้อนแล้วก็ครัวซูชิ
ครับผม ครับ ครับ
เนี่ยเชฟได้โชคดีได้ไปอยู่ครัวซูชิ
ถ้างั้นเนี่ยก่อนที่จะมาเปิดร้านเลยเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
หลังสุดก็คือไปทำที่สวิต10 ปีครับ
ครับ ไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์10 ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปทำเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เขาต้องการที่จะบูมเรื่องอาหารญี่ปุ่น
อืม ครับ ครับ
เขาติดต่อเชฟมาเชฟก็ส่งเรซูเม่ให้เขาไปเขาก็พิจารณา
ครับ
เราน่าจะทำได้นะอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็เลยได้ไปอยู่ที่นู่น10 ปีครับ 10 ปี
อืมแล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราถึงได้รับเลือกในโอกาสนี้ครับ
คนที่ติดต่อเชฟมาครับว่าเขาเคยมาเห็นเชฟทำงานอยู่ที่โรงแรมที่ภูเก็ตนะครับป่าตองตอนเช้าๆเนี่ยเชฟจะเดินในไลน์บุฟเฟ่
ครับ ครับ ครับ
คนเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ
คนคนนี้เขาก็คล้ายๆว่าเขามาดูหาตัวเชฟที่จะไปทำงานกับเขา
ครับเหมือนเขามาเป็นแมวมองว่างั้นเถอะ
ใช่โอเคเขาก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเราตรงนั้นเราก็ไม่รู้เราก็ทำงานของเราเป็นปกติของเราเขาก็เข้ามาถาม
อาครับผม ครับครับครับ ครับ
นู่นนี่คุณทำมากี่ปีแล้วคุณทำอาหารอะไรมั่งอะไรทำได้มั่งเงี้ยเราก็ให้ข้อมูลเขาไป
ครับ
ทีนี้ก่อนเขาจะกลับสวิต
ครับ
เขาบอกว่า คุณสนใจไหมที่จะไปทำงานกับฉันฉันเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับ
บอกว่าถ้าคุณสนใจคุณส่ง
เรซูเม่มา
เรซูเม่ไป
ครับ
แล้วเราก็ส่งไปรอประมาณสัก6 เดือนจนเราลืมไปจนเขาส่งอีเมลมาว่าคุณไปทำเรื่องนะแบบ
ครับ
โอ้แบบจริงเหรอเนี่ยที่เราต้องไปสวิตเพราะว่าเชฟทำงานที่เมืองไทยตลอดไม่เคยไปต่างประเทศเลยถ้าที่ไปครั้งแรกก็ไปสวิตเลย
ครับ ครับ อืมครั้งแรกคือไปสวิตเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่
อาโอเคถ้างั้นเชฟเรเนี่ยอยู่กับอาหารญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานแล้ว
ครับ
คุณสมบัติพิเศษหรือเอกลักษณ์ของอาหารญี่ปุ่นคืออะไรครับ
อาหารญี่ปุ่นจะมีความละเอียดมากกว่าสองอย่างที่กล่าวมาครับมีความละเอียดมีขั้นตอนที่เป็นเขาเรียกว่า
ครับ
มีขั้นตอนมี standard ที่เราต้องทำตามตรงนั้นให้ได้แล้วก็ความประณีตบรรจงที่เขาจะใส่ ในจานจานหนึ่ง
ครับ
มันมีหลายขั้นตอนมากตั้งแต่ความสดความอร่อยนี้มันเป็นพื้นๆของอาหาร
พื้นฐาน คือความอร่อยมันต้อง
ใช่เลยมันเชฟต้องทำให้อร่อยอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องเพิ่มมากกว่านั้นเพิ่มมากกว่านั้นคืออะไร
อร่อยอยู่แล้ว ครับ ครับ
คือความมีสีสันที่น่าทานการ จัดวางเขาเรียก decoration ในจานเขาให้ละเอียดตรงนั้นมากมากมาก
ครับ ครับ
แล้วก็อาหารที่จะใส่ลงไปในจานเขาไม่ได้ดูว่าความอร่อยอย่างเดียวเขาดูสีสันด้วยสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีอะไรเขาจะใส่ลงไปให้มันครบพอเราดูแล้วเออมันสวยอ่ะ
ครับ มันสวยใช่บางทีนะคุณผู้ชมครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมเห็นแล้วจัดจานสวยมากไม่กล้ากินเลยครับ
ใส่อย่างละนิดละหน่อยไม่ใช่ว่าใส่ตุ่มๆเข้าไปใส่อย่างละนิดละหน่อยแล้วก็ดูแล้วสวยแล้วก็กินแล้วมันรู้สึกว่ามันดี
ครับ ครับ
กินแล้วมีความสุขไปด้วยอร่อยไปด้วย
เหมือนเป็นศิลปะด้วย
ใช่ใช่มันเหมือนเรากินงานศิลปะสักตัวหนึ่งเข้าไปในร่างกายเรานะครับ
ครับ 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 อ
ดังนั้นื
ม
เป็นสิ่งที่เพิ่มเติม ที่เชฟเห็นว่า มันแตกต่าง
ครับ
จากอาหาร อีกสองสามชาติที่เชฟ
อืม
เคยสัมผัสมาครับ
ครับผม ครับ พอคุยกับเชฟความอยากเรียนก็เริ่มเลยครับทุกอาชีพไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเข้าถึงหรือเข้าใจได้นะครับหากเรามีความสนใจและตั้งใจมากพอที่จะลงมือทำคงไม่เกินความสามารถครับเชฟเรียเองก็ไม่ได้จบเชฟแต่พอเลือกที่จะทำในอาชีพที่ชอบถึงได้เป็นเชฟและมีอาชีพติดตัวมาจนทุกวันนี้ครับ แล้วทีนี้ฮะในเมื่อพูดถึงในเรื่องของงานศิลปะแล้วเราจะเห็นแล้วกันนะครับว่าคือถ้ามองจากมุมมองคนภายนอกนะครับผมมองจากมุมมองภายนอกเนี่ยนะครับว่า
อืมครับ
ซูชิมันก็คือปลาที่ถูกหั่นมาเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมคนภายนอกอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็ดูไม่ได้ยากนะใครก็ได้ทำหรือเปล่าแบบนี้
ถ้าใครก็ได้ทำจริงๆใครก็ได้ทำแต่ว่า <laughs> จริงๆใครก็ได้ทำแต่มันมีมากกว่านั้นรายละเอียด
จริงๆใครก็ได้ทำ แต่มันมีมากกว่านั้น
detail มันจะมีเยอะมากกว่านั้น detail ก็คือว่าเหมือนการหั่นปลาสักชิ้นหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาจะดูเขาเรียกว่าลายปลาลายปลามันจะมีเอ็นใช่ไหมครับถ้าเอ็นขวางมาด้านนี้เขาจะตัดทางไหน
อ่า
ถ้าเอ็นขวางมาด้านนี้ ด้านท้องหรือว่าด้านข้างที่เขาจะตัดอันเนี้ยแค่เพียงแค่ดูลายปลาให้เป็นให้ถูกแล้วตัดให้ตรงให้ถูกอันเนี้ยคือการที่เชฟญี่ปุ่นเขา
ครับ
train เรามา
ครับ
ว่าคุณต้องตัดแบบนี้นะมันถึงจะถูกทางนะตัดแบบถ้าตัดไม่ถูกทางปลามันก็จะเละครับ
อืม
ปลาไม่ใช่เละอย่างเดียวมันจะทำให้ปลาเขาเรียกมีกลิ่นคาวขึ้นมาเพราะว่าเราตัด ไปโดนเขาเรียกเส้นเอ็นของปลา
ครับ
ทำให้ ปลามันช้ำพอปลามันช้ำกลิ่นมันจะออกถ้าลูกค้าบางคนเคยไปกินแต่ว่าเออทำไมปลาร้านนี้คาว
ครับ
อันนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่
อืมคือความสดก็เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ความสดก็เกี่ยวกับอีกปัจจัยหนึ่งที่ว่าถ้าเชฟไม่ได้รู้จริงในเรื่องการ
กรรมวิธีการทำ
ใช่ใช่ใช่การวิธีในการดูปลาการตัดปลาเงี้ยสำคัญ
ครับ ครับ
สำคัญนะเหมือนถ้าเชฟผ่านงานมานานๆถ้าเราเดินไปตรวจงานอย่างเงี้ยเราเห็น
อืม
ลูกน้องตัดปลาเงี้ยเราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าคนเนี้ยคุณตัดปลาไม่เป็นคุณทำไม่ถูกวิธีเราสามารถที่ตัดสินได้ว่าอย่างเราไปกินร้านอาหารสักร้านหนึ่งที่เราเห็นว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่
อืม ทำผิดวิธี
ทำผิดวิธี
ครับ
ปลาเนี้ยไม่อร่อยแน่นอนถ้าคุณทำอีกวิธีหนึ่งอร่อยกว่านี้
อืมครับ อามันเห็นได้ชัดเลยไหมครับ
อ๋อใช่ เห็นได้ชัดเลยครับ
อ๋อ
เห็นลายปลาชัดเลยว่าเนี่ยคุณตัดผิดวิธี
ครับ
จะได้เชฟ ไปตรวจงานเนี่ย
ครับ
เขาก็จะรู้ว่าเนี่ยคุณตัดปลาไม่ได้
อืม
ความอร่อยจะลดลงไป
ครับผม ความอร่อยลดลงไปด้วยใช่ไหมครับผม
ความอร่อยลดลงไป
เราจะเห็นนะครับซูชิส่วนใหญ่จะเป็นปลาสด
ใช่ครับ
ทีนี้ครับเรื่องของสุขอนามัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มีมาตรการใหม่ที่เขาทำปลาให้สดขึ้นแล้วก็ ให้ปลาไม่มีพยาธิ
ครับ
เจือปนหรือว่าแบคทีเรียเจือปนที่เชฟ
ครับ
ได้ความรู้มานี่เชฟไปที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมครับสุขอนามัยเขาก็จะ
ครับ
เน้นเป๊ะมากทีนี้ที่นู่นเขาจะทำอย่างนี้นะครับปลาสดมาเราขึ้นทุกอย่างเรียบร้อยเอาหนังเอาเกล็ดเอาอะไรทุกอย่างมาเหลือแต่ fillet อย่างเดียวนะครับ
ครับ ฟิเลนี่คือยังไงนะครับ
fillet ก็คือว่าเป็นเนื้อเหลือแต่เนื้ออย่างเดียว <laughs> เหลือแต่เนื้อทีนี้
เนื้ออ๋อเหลือแต่เนื้อ
ที่เชฟได้ความรู้นี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับตอนนั้นที่เชฟทำประเทศไทยตรงนี้ไม่มี
ครับ
เขาจะเอาปลาที่เป็น fillet เสร็จแล้วทุกอย่างเคลียร์สะอาดหมดแล้วเขาจะเอามาห่อ
ครับ
กระดาษขาวกระดาษ
ครับ
paper ขาวๆแล้วห่อแล้วก็ wrap ด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วเข้าฟิตเลยครับ
เข้าฟรีซเลย
-20 องศาเข้าฟิตไปเลยครับ
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งครับฟิตตัวนั้นเพราะว่าเขาต้องการที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางตัวที่มันติดมากับปลา
อืม
อันนี้มันจะทำ
คือความเย็นก็ฆ่าเชื้อได้
ใช่ครับ
ครับ
ความเย็นตัวนั้นจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียพอออกมาเนี้ยความคาวก็ไม่มี
อื
เชื้อโรคก็
ม
รับประกันว่า
อืม
เคลียร์แน่นอน
เคลียร์แน่นอน
ใช่ใช่อันนั้นคือเทคนิคใหม่ที่ตอนนี้
ครับ
ในของเมืองไทยเราก็มีร้านอาหารหลายๆร้านที่ทำครับอันนี้เป็นสุขอนามัยที่ดีจริงๆครับอันนี้ที่เชฟเรียนมา
ครับอาครับผม ครับ แล้วในส่วนของซูชิเนี่ยแน่นอนครับเวลาพูดถึงซูชินะครับคุณผู้ชมครับเราก็มักจะนึกถึงเป็นซูชิแซลมอนถูกต้องไหมฮะและตรงเนี้ยเทรนด์ในการรับประทานณตอนนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่า30 ปีที่แล้ว ร้านอาหารญี่ปุ่นไม่มีแซลมอนครับ
อ้าวไม่มีเหรอครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าร้านซูชิทุกร้านนะครับส่วนใหญ่เมนูชูโรงคือต้องเป็นซูชิแซลมอน
แซลมอนที่มากินกันประมาณสัก10 ปีให้หลังนี่ครับที่มีแซลมอนกินแต่ว่าต้นกำเนิดจริงๆเลยที่ร้านเชฟทำไม่มีแซลมอนครับ
ครับ ไม่มีแซลมอนใช่ไหมครับ
ไม่มีครับมีทูน่ามีอาจิ
ครับ
มีปลากระพงขาวซูซูกิ
ครับ
พวกปลาเนื้อขาวกับปลาเนื้อแดงเป็นหลักเลยแล้ว
อืมครับผม
ก็จะเป็นกุ้งเป็นหอยอะไรเงี้ยแต่ว่าเชฟไม่รู้จักแซลมอนเลย
ครับ
ทำงานครั้งแรกๆไม่รู้จักแซลมอนแต่ว่า
ครับ
พอกระแส เขาเรียกว่ากระแสคนกินอาหารญี่ปุ่นเยอะขึ้นแล้วก็มันถูกกับ เอาเรียกว่ามันถูกกับจริตลิ้นของคนไทยหรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ยคือแซลมอนมันก็จะมีมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเข้าไปในครัวซูชิต้องมีแซลมอนตัวนี้ใช่ไหมครับถ้าไม่มีแซลมอนแสดงว่าคุณไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นเทรนด์เป็น
ครับ ครับครับครับ อ่าครับผม มันเป็นเทรนด์ที่มาใช่ไหมครับ
เทรนด์ตอนนี้ ใช่เป็นเทรนด์ตอนนี้ขึ้นมาอาจจะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปลาทูน่ามันเริ่มหายากมากขึ้นนะครับ
ครับ
ปลาทูน่ามันจะกิโลละแพงมากใช่ไหมครับเหมือนที่เราเห็นในเรือที่เขามา
ครับ ครับ
เอามาขายมาประมูลกันตัวไปเป็น500,000
ครับ
600,000อะไรเงี้ย
ครับ
กลายเป็นว่าราคามันเอื้อมไม่ถึง <laughs> เอื้อมไม่ถึงกับผู้บริโภคที่ชั้นกลางๆหน่อย
สูงขึ้น ครับผม อ่าครับผมทีนี้งั้นถามเลยครับที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับเมนูชูโรงเลยครับ
เมนูชูโรงของเชฟเนี่ยเชฟจะทำปินโตที่ไม่เหมือนกับที่เชฟเคยเป็นเชฟตามร้านอาหารทุกต่างๆมา
อืมเหมือนกับเราจำเอกลักษณ์ของตัวเอง
ปินโตของเชฟ เหมือนกับเราอยากจะทำตรงเนี้ยให้เป็นปินโตของเชฟ
ครับ อ่าครับ
อินาริซูชิเชฟปินโตคุณจะเห็นว่า ถ้าคุณไปกินปินโตที่ร้านอื่นมันก็จะแบบ อะไรคล้ายๆกันออกมาเป็นเซตเดียวกันแล้วก็มีเขาเรียก
ครับ ครับ
มีจานหลัก
ครับ
ก็เป็นหมูปลาไก่กุ้งปกติใช่ไหมครับก็จะมีซุปมีสลัดมีข้าว
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็น หลักๆที่เชฟเคยทำมาแต่ว่าของเชฟทำไม่เหมือนอย่างนั้น
ครับ ไม่เหมือนอย่างนั้นใช่ไหมครับน่าสนใจมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยว
ครับ เดี๋ ยว เชฟจะทำให้ดู
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเป็นลูกมือด้วยนะครับ
ว่า ยินดีเลยครับ
ได้เลยครับ ถึงจะเป็นวัยเก๋าแต่เชฟก็ไม่เอาเทคโนโลยีนะครับจะว่าไปแล้วทุกวันนี้เวลาเดินทางไปไหนผมก็มักจะเจอเชฟรุ่นใหญ่ผันตัวมาทำธุรกิจเองมากมายเหมือนกันนะครับบางคนทำเป็นอาชีพรองและไม่น้อยเลยที่ยึดเป็นอาชีพหลักว่าไปแล้ววันนี้จะตั้งใจฟังและจะจดจำข้อคิดดีๆกลับบ้านเพื่อมีโอกาสทำธุรกิจของตัวเองบ้าง คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเปลี่ยนที่คุยกันบ้างนะครับตอนนี้มีอาหารพร้อมแล้วนะครับแต่ว่านะครับเรามีแขกรับเชิญเพิ่มอีกท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือเชฟม่อนนั่นเองนะครับเชฟม่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชฟม่อนเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับผมที่รังสรรค์เมนูของหวานให้กับพวกเรานะครับผมโอเคครับงั้นเชฟเรย์ครับแนะนำอาหารอีกครั้งได้ไหมครับมีอันไหนบ้างครับ
อ๋อ
เป็น top three ใช่ไหมอันนี้
ครับตั้งแต่ top one นะครับ
ครับ
top one ของเรา
จะเป็นตัวนี้นะครับ
ก็คือตัวนี้ครับ
นี่ครับ
นิกิริซูชิ mix อันนี้ครับคือ top one ครับ
ครับ
top two เป็นซาบะ
เป็นซาบะตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นโตใช่ครับอันนี้นี่
นี่จะเป็นเซตของเขานะครับ
เป็นเซตเป็นโตของซาบะ
เซตเป็นตัวแล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ request มา
อันนี้สำหรับอาจารย์เลยครับแล้วก็รอ
ครับผม
อาจารย์คอมเมนต์ให้
ได้เลยครับได้เลยครับต่อมาตัวนี้นะครับ
ครับ อันนี้ เป็นอุรามากิแซลมอนครับ
ขออนุญาตนะครับ ครับ
อุรามากิแซลมอน burn ครับ
แซลมอน burn นะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับอันนี้ครับเมนูนี้แหละครับ
ครับ อันนี้
คาสึด้ง
คัตสึด้งครับเป็นเมนูข้าวหน้าหมูทอดครับ
ครับ
top three
top 3 นะครับ
top three ของเราเนี่ยครับ
เชฟมอนครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือฟักทองสังขยาญี่ปุ่นค่ะ
ฟักทองสังขยาญี่ปุ่นนะครับผมตรงนี้มีขายเป็นราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
1 ชิ้น 80 บาทค่ะ
1ชิ้น80 บาทนะครับผม ฟักทองญี่ปุ่นมันต่างจากฟักทองไทยด้วยนะรสชาติเป็นไง
ใช่ค่ะเนื้อมันจะเหนียวหนึบ ค่ะเนื้อไม่เละ
ครับผม โอเคแล้วตัวนี้กันบ้างนะครับตัวนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้คือฟักทองญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะแต่ทำเป็นรูปของฟักทองนึ่งมะพร้าวอ่อน
ฟักทองนึ่งมะพร้าวอ่อนนะครับตัวนี้นี่คือเป็น
signature ของทางร้านนะคะขายดีอันดับ3ของ
signature ของเราราคาเท่าไหร่วันนี้
LINE MAN
อันดับ 3ครับผม
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
9 ชิ้น 70 บาทค่ะ
9ชิ้น 70 บาทนะครับอันนี้ของหวานนะครับโอเคครับดังนั้นเชฟได้ผมขออนุญาตชิมหน่อยละกันนะครับเราต้องชิมของคาวกันก่อนนะของหวานทำมาทีหลัง
เจ็ด อืม นะครับโอเค
โอเคนะครับ
ตามสะดวกครับ
ขอ อนุญาตชิมเป็นตัวของซูชิก่อนนะครับ
ซูจิ ซูจิ
ครับผม
นี่โชยุนะครับ
อันนี้โชยุนะครับคุณผู้ชมครับเราต้องใส่โชยุก่อนนะฮะ
ครับโชยุ นะครับ
โอเคเรียบร้อยครับผม วิธีการเราต้องละเลงด้วยไหมครับ
ถ้า ลูกค้าชอบทานเผ็ดก็ละเลงให้เยอะๆแต่ว่าถ้าแค่ นิดๆพอให้มันเขาเรียกว่าดับ กลิ่นปลาสักนิดนึง
ครับ
ก็แตะๆหน่อยนึงก็ได้ครับ
ได้แตะๆหน่อยนึงนะครับนี่ครับ
ใช่แตะๆหน่อยนึงครับ
ผมขออนุญาตขอลองเป็นตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับจิ้มตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อืมครับ
นี่ ต้องใช้คำว่าอูมามิใช่ไหมครับเชฟครับ
อูมา มิ
<laughs> อูมามิรสชาติอูมามิกลมกล่อมนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของ
อูมามิ ใช่ รสชาตินี้ครับรสชาติ กลมกล่อมฟินนะครับ
ฟิน
ฟินอะไรแบบนี้ครับ
ครับผม
ครับ แนะนำถ้าเนี้ยครับ
ครับ
ขอให้อาจารย์ชิมสักชิ้นหนึ่งครับนี่นี่ครับนี่
โอเคครับผมได้ครับผมขออนุญาตชิมนะครับ
ครับตรงนั้นเลยครับชิ้นนี้เลยครับครับ
นี่เป็นตัวนี้เลยนะครับชิ้นนี้นะครับ
ชิ้นนี้ครับ
อันนี้ต้องจิ้มกับอัน
เหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหมฮะนี่ครับคุณผู้ชมอันนี้คือตัวอะไรนะครับ
อันนี้เป็นอุรามากิแซลมอน burn ครับเป็น
อุรามากิแซลมอน burn
สาหร่ายห่อข้าวครับ
ครับผม
แล้วก็ top ด้วย ปลาแซลมอนแล้วก็ไป burn ไฟให้หอม
ครับ
แล้วก็ท็อปปิ้งด้วย โตปิโกะไข่กุ้งแล้วก็ decoration ด้วยเซซัมครับ ข้างในจะมีอะโวคาโดด้วยนะครับอาจารย์
ครับ
อะโวคาโดจะเนื้อเนียนฉ่ำมากครับอะโวคาโดของเรา
รสชาติอร่อยมากครับอ่ะทีนี้ก็ตัวของซูชิผ่านไปแล้ว2ตัวนะครับอาจจะเป็น อีกตัวหนึ่ง อาหารเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ
Present
present ให้ฟังนิดนึงครับมันเป็น
ใช่
signature ยังไงฮะ
signature เพราะว่าที่เชฟ ทำเคอรี่หมายถึงว่าเครื่องแกงตัวเนี้ย
ครับ
เชฟจะเอามาผัดก่อนผัดใส่เนยแล้วก็จะมีเครื่องเทศมีกระเทียมแล้วก็เพิ่มขิงลงไป
ครับ ครับ
เพิ่มพริกลงไป รสชาติมันจะโดดขึ้นมาถูกปากคนไทย
อืมครับ
กลิ่นขิงจะหอมโชยมาแล้วก็ติดเผ็ดนิดๆแล้วก็เนื้อของเรานี่มันเราทอดพอดีสุกมันจะกรอบนุ่มในข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
ครับ ครับ อืม ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวชิมก่อนนิดนึงนะฮะ
อืม คุณตือให้อาจารย์คุณตือให้อาจารย์
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณตือให้อาจารย์
นี่ครับผมบริการดีมากนะครับ
อืม
นี่คุณผู้ชม รสชาติเรียกว่าอร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมคือมันจะมีความ อูมามิแล้วกันนะครับผม เป็นรสชาติ special นะครับ โอเคครับ ถ้างั้นในส่วนของมุมมองของเชฟเรียเนี่ยการที่เราจะทำอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการปรับปรุงรสชาติมันให้มันเข้ากับคนไทยด้วยไหมครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ถูกใจตัวเราด้วย
ครับ
ว่าเราชอบกินรสชาติแบบนี้นะเนี่ยเราจะใส่อะไรลงไปเพื่อที่จะให้มันเพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นตามร้านต่างๆที่เรากินแล้วเราก็เจ็บตรงนั้นมาสะสมแล้วก็มันเป็นไอเดียของเราว่า
ครับ
ถ้าเราเป็นคนไทยเราเป็นเชฟไทยทำอาหารญี่ปุ่นเราจะทำยังไง ให้คนไทยที่ไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นแล้วมากินดูแล้วชอบในรสชาติของเราที่เราใส่ลงไป
ครับ ครับ
ผมว่าตรงนี้เป็นโจทย์ของเชฟหลายๆคนที่พยายามที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้เพื่อให้ลูกค้ากลับมากินของเราอีกรอบหนึ่งอันนี้นี่ครับเชฟครับ
ครับ ครับผม ครับ และในมุมมองของเชฟม่อนบ้างล่ะครับ
ของหวานใช่ไหมคะ
ครับ
มันจะเน้นหวานน้อยของม่อนน่ะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า
ครับ
ของหวานถ้าหวานเกินไปไม่อร่อย
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ไม่หวานเลยนะคะ
อืมครับผม
หวานน้อยๆ
หวานน้อยๆนะครับแต่อร่อยถ้างั้นขออนุญาตลองชิมหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่อร่อยค่ะ ฟักทองญี่ปุ่นนึ่งมะพร้าวอ่อน
ฟักทองญี่ปุ่นมะพร้าวอ่อนนี่เป็นการฟิวชั่นระหว่างไทยญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
อืม <laughs> ใช่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ต้องใช้ฟักทองญี่ปุ่นครับอืม
อืม
<laughs>
อย่างที่คุณม่อนได้พูดเมื่อสักครู่เลยนะครับผมคือของหวานแต่ก็ไม่หวานมากแต่หวานน้อยเพราะเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มทานหวานน้อยกันละใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับแสดงว่าก็มีการปรับปรุงสูตรให้มันเข้ากับกระแสของคนด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ครับผมต่อมาครับในมุมมองของเชฟเรนะครับผมและเชฟม่อนเนี่ยคิดว่าธุรกิจอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมเป็นธุรกิจที่อย่างที่เราทราบเนาะคู่แข่งเยอะมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ในมุมของเชฟเรเชฟม่อนรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับในการที่จะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ครับ
ต้องรู้จริงในการที่จะทำท
คุรับ
กเมนูออกมาก็คือว่าเป็น 90% ของเชฟเชฟจะเป็นคนที่ปรุงเองทำเองซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาปรุงมาทำเองแล้วก็ตัวนั้นมันจะเป็นการลดต้นทุนของธุรกิจของเรานะครับอย่างพวกซอสเทริยากิ
ครับ
ซอสคัตสึด้ง พวกนี้ เชฟจะเป็นคนทำเองครับ
อืมครับ
ซอสไอโทคัตสึซอสอะไรเชฟจะทำเองทั้งหมดครับก็คือว่า ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นช่วยลดต้นทุนของเราด้วยแล้วก็รสชาติมันก็จะไม่เหมือนร้านทั่วไปที่เขาซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วก็สำเร็จรูปจะน้อยมากส่วนมากเชฟจะเป็น
ครับ
homemade
ครับ
เพื่อ ลดต้นทุนของเราด้วยแล้วก็ใส่ฝีมือของเราลงไปในนั้นด้วยครับอยากจะให้มันยั่งยืนต่อไป
ครับ อืมครับผม
ในการที่จะเลี้ยงตัวเราได้นะ
ครับ
ครับ
ในส่วนของเชฟเรนะครับคิดว่าอะไรเป็น signature ของทางร้านครับผมที่ สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยชอบในตัวของร้านเราได้ครับ
เป็น homemade คล้ายๆว่าเราทำมือ
ครับ
เขาเรียกว่าทำมาจากอย่างซอสเทริยากิอย่างซอสโทคัตสึโชยุอะไรพวกนี้เราก็จะเอามาปรุงใหม่
ครับ
มาทำมือจากของเราที่พอคุณไปทานโชยุที่นู่นมันก็จะเหมือนรสชาติมันเหมือนกันพอคุณไปทานเทริยากิที่นู่นมันก็คือว่าคล้ายๆว่าเราแกะออกมาจากซองแล้วก็
ครับ ครับ
มาเสิร์ฟลูกค้าเลยถ้าลูกค้ามาทานที่ร้านนะครับพอลูกค้าทานกับข้าวอะไรเสร็จแล้วเชฟจะมีเวลานิดนึง
ครับ
มาเสิร์ฟน้ำชาให้แล้วก็คุยถามไถ่ครับว่า
อ่า
ยังไงมั่งก็คือ เป็นเขาเรียกว่าทำความรู้จักทำความคุ้นเคยแล้วก็บางอย่างเชฟไม่ได้
ครับ
100% ว่าลูกค้าจะชอบใจรสชาติที่เชฟทำแต่ว่าถ้าเขาแนะนำว่าถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ของคุณหวานไปนิดนึงนะหรือเค็มไปหน่อยนะอะไรเงี้ยอันเนี้ยเชฟก็จะ
ครับ ครับ
จำลูกค้าไว้จดจำลูกค้าไว้ว่าลูกค้าคนนี้ชอบรสชาติแบบนี้นะต่อไปเชฟก็จะปรุงให้ตามที่ถูกลิ้นของลูกค้า
ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าแล้วเนี่ยจะเป็น walk in ไหมฮะหรือว่าออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ครับ
ส่วนมากเป็นออนไลน์ Walk in นี่ส่วนมากจะเป็นขาประจำที่ตั้งใจมาเลยค่ะ
อืม ครับ
อยากมาทานแบบใหม่ๆไม่อยากให้มีไรเดอร์ไปส่ง
อืม
ก็จะมีโทรศัพท์มาครับโทรศัพท์มาเราก็จะได้เตรียมวัตถุดิบเตรียมอะไรทุกอย่างให้บางคนมาก็ได้ทานเลย
ครับ อ๋อครับผม แล้วในส่วนมุมมองของอาเชฟมอนแล้วกันคิดว่า เทรนด์อาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยต่อไปนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
พี่ม่อนว่ายังอยู่ได้อีกยาวนานนะคะเพราะเป็นเทรนด์อาหารที่ว่ามันเป็นเพื่อสุขภาพอะค่ะ
ครับ ส่วนของเชฟเรย์บ้างนะครับ
ที่เชฟทำงานมา30กว่าปีนะครับในอาหารญี่ปุ่นก็คือว่าถ้า
ครับ
ถ้าเรายังรักษาคุณภาพของอาหารเราได้อย่างเงี้ยอย่างน้อยให้มั่นใจได้ว่าสะอาดแน่นอน
ครับ
เราทำแบบพิถีพิถันสะอาดอาหารญี่ปุ่นผมว่าถ้าจับหลักตัวนี้ให้ดีลูกค้าก็จะให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือได้ว่าเนี้ยกินแล้ว
ครับ
ไม่เอฟเฟกต์ต่อสุขภาพ
แล้วทำธุรกิจมาถึงจุดนี้เนี่ยคิดไหมครับว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้นะตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มทำครับ
มันก็เป็น step ของมันนะที่ผมคิดนะครับอาจารย์ว่ามันจะถึงตรงไหนเรายังไม่ได้คิดถึงว่ามันจะถึงตรงไหนแต่ว่าเราคิดว่าเราทำวันนี้
ครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ครับ
ครับ ครับผม
อาจารย์
ทุกเรื่องราวในวันนี้ที่จะมาพูดคุยกับเชฟเรได้แต่หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ในวัยเก๋าและใครที่สนใจในอาชีพเดียวกันกับเชฟนะครับบางครั้งโอกาสมันมาให้เราเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จครับอยู่ที่ว่าความสำเร็จนั้นจะออกมาในรูปแบบใดขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากตัวเรานั่นเอง เรมีเรื่องของมุมมองหรือแนวคิดอะไรสำหรับคนที่อยากจะหารายได้เสริมสำหรับตัวเองบ้างไหมครับ
เชฟว่านะครับ ถ้า ใครหรือว่า ลูกค้าคนไหนที่ อยากจะทำธุรกิจ เพื่อที่จะมา support ของเราเหมือนที่เชฟคุยเมื่อกี้เชฟก็คืออายุในระดับใกล้เกษียณแล้วแหละแต่ว่าเราจะไม่เกษียณตัวเองจากการทำงาน ทีนี้ถ้าทำงานนั้นมันเป็นธุรกิจให้เราได้ เราต้องรู้ว่าธุรกิจที่เราทำเราต้องเข้าใจจริงๆเราต้องเข้าใจในสิ่งที่เราทำจริงๆเราชำนาญมันพอไหมเราเรียนรู้มันพอไหมถ้า
ครับ
เริ่มต้นใน knowledge ของเราที่จะใช้ในธุรกิจไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง ให้รู้ knowledge 100% แล้ว
ครับ
อันนั้น ค่อยลงมือทำครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจแต่ว่าไม่รู้ knowledge เลยต้องไปจ้าง อย่างเชฟต้องไปจ้าง ลูกน้องมาทำให้คุกกี้ง่ายบางทีอันนั้น เชฟว่ามัน ความสำเร็จในมุมมองของเชฟนะครับความสำเร็จมันจะห่างไปสักนิดนึงแต่ว่าเชฟว่าknowledge
ครับ ครับ
ของเชฟในเรื่องอาหารญี่ปุ่น
ครับ
100% ทีนี้ knowledge 100% แล้ว มันก็เหลือการบริหารจัดการอย่างอื่นตามมาที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม
ครับ
คือในการทำธุรกิจ อยากจะหารายได้เสริม เรียนรู้ knowledge ให้ 100% แล้วทำ
ครับ
เชฟว่าอย่างนั้นนะ
ครับในส่วนของเชฟม่อนบ้างล่ะครับ
ในส่วนของเชฟม่อนมีความรู้สึกว่าไม่ว่าทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามพี่ม่อนมีความรู้สึกว่า มันต้องมาจากใจรักก่อนนะคะ พอใจรักแล้วมันก็ทำแบบมีความสุขแล้วก็สนุก แล้วก็จะทำได้ตลอดไปค่ะยั่งยืนเลย ค่ะ
ครับผมนะฮะ แหมคุณผู้ชมครับเวลาของเรามีน้อยเหลือเกินนะครับนานๆทีเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับเชฟมากประสบการณ์อย่างนี้นะครับผมเชื่อกันครับว่าสิ่งที่เชฟเรและเชฟม่อนบอกมานั้นมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านแน่นอนเลยครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเชฟเรและเชฟม่อนมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวและแง่คิดของเชฟเรและเชฟม่อนหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบเรื่องราวดีๆวันนี้กับไอเดียดีๆที่ Good Guide นำมาเสนอนะครับท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมเชฟเรและเชฟม่อนและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ